โคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายไม่อยากข้ามเลย
เอาจุดจุดนั้นอันตรายโอเค
พี่
เฮ้ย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 
โอ้โห
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเลย
อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ
ไอตัวหน้าตาปัญญาอ่อน
จริงเลย จิ้งเหลน
จิ้งเหลน
ใช่
จิ้งจิ้งเหลนคือตัวอะไรวะ
ไอ้ป๊อก ไอ้ป๊อกโดนแล้วไอ้ป๊อกโดนตรงนี้
ไอ้ปอก
ป๊อกโดนแล้ว
อะไรคือจิ้งเหลนอ่ะ หน้าตาเป็นยังไงอะ
วอกกี้ทอกกี้วอกกี้ทอกกี้
มันคือตัวหน้าตาปัญญาอ่อนพี่หน้าตามันจะตา
ข้างบนมีตู้เซิร์ฟเวอร์ ฮะ
อย่างนั้นเลย
มาจากไหนอะเราอะ
ลิ้น ลิ้น